ให้เดินตามใช่ไหม นี่เลยค่ะ สามร้อยบาทก็ได้จัดจุกแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ
ดังๆหน่อย
เสียงดังๆ <laughs> เอาเสียงดังๆสวัสดีค่ะอันนี้ของเพื่อนเราแถมให้ปูสองตัวนะ
เฮ้ย แถมเลยเหรอ
อันนี้เพื่อนสมัยเรียนเนี่ยเพื่อนสมัยเรียนแต่จำไม่ได้หรอกนะ
<laughs> เพื่อนน้อยใจนะ
เออเพื่อนน้อยใจ สวัสดี เอฟ ซี นะคะเจอกันยามบ่ายของวันพุธเลย วันหยุดนักขัตฤกษ์วันวิสาขบูชานะจ๊ะ วันนี้เรามีเวียนเทียนกันไหมเนี่ย น่าน่าจะไม่มีใช่ไหม
เป็นเทรนออนไลน์
มีที่ออนไลน์
ตอนนี้ เนาะทันสมัยไปหมดแล้วนะ นี่เลยเปิดปูไซส์ ไม่เล็กนะมันก็ไม่เล็กหรอกแต่ให้สองตัวพิเศษ
สำหรับคนพิเศษ
<laughs> แล้วก็ได้ไข่ด้วยนะ บอกยายไข่ด้วยนะเนี่ยปูอ่ะยายกินปูม้าฟันไม่มียังกินได้นะเก่งนะ
กิน
โอ้นี่ได้ไข่ด้วยจ้ะ
เลี้ยงยำแม่นะ แม่พามาเลี้ยงยำแม่นะ
วันนี้จัดแน่นๆเลยค่ะไม่มีไข่ปลาอย่างเดียววันนี้ค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดนะคะจะสั่งหิ้วยำสั่งกับคุณนุชได้เลยนะคะ สรุปออเดอร์เร็วมาเร็วได้กินเร็วนะจ๊ะ นี่เลยปูไข่นะคะไข่แน่นๆเลย ปูม้าหอยแครงแล้วก็ไข่แดงเค็มเนาะ กุ้งสดหอยแครง แต่บอกยำทะเลยำทะเลสั่งเป็นด้วยเห็นไหมล่ะ นี่เลยค่ะ เมนูนี้จัดจุก เผ็ดได้ปลาร้าได้ค่ะ เมนูแรกของวันนี้เลยนะคะเปิดบินหม้อแรกเลย จุใจด้วยยำรวมทะเล อะไรค่ะ เราจะใส่กล่องพิเศษให้ ไม่เอาหมึกไข่ไม่เอาอะไรใช่ไหม เอาไหม นะ เพิ่มได้ <laughs> จัดเต็มอยู่แล้วตัวย่อมจะได้คิดราคาถูกไม่แพง ไข่แน่นไข่แน่น นี่เลยค่ะรวมทะเลจริงๆเลยสี่สหายเลยนะสี่พี่น้องทะเลเลยหมึกกุ้งหอยปู แล้วครบ แล้วก็มากินไข่บนบก <laughs> เดี๋ยวให้โคตรม่วงนะคะ นี่เลยค่ะโคตรไหลบัวนะคะ
อันนี้กล่องไซส์เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ไซส์สามพันจ้า
สามพัน
ไซส์ big size
ไซส์
แถมปูไปให้แล้วนะ
แต่ถ้าคนมาสั่งโคตรยำในเริ่มต้นราคาเท่าไหร่ครับ
ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ลูกค้าสั่งค่ะ
เราก็สามารถจัดให้ได้
แต่ก็สตาร์ทประมาณนั่นแหละค่ะสามร้อยขึ้นนะคะ
สามร้อยขึ้นนะครับก็จะได้ กล่องไซส์นี้
ได้ไหมคะหมูปิ้ง
ไม่ได้
<laughs> ครบแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้ายังออกมาไม่ครบ
อ๋อ
ใช่มันต้องรอสักประมาณเกือบสี่โมงอะค่ะพอแดดร้อนเนี่ยแม่ค้ายังมาไม่ค่อยครบหรอก ฝั่งตรงนู้นก็ยังไม่ค่อย แสดงว่าเพื่อนเราก็แอบติดตามเรามานานแล้วใช่ไหม <laughs> จำได้
อันนี้ยำ
นี่เลยสี่สหายทะเลเลยค่ะเนี่ย สี่สหายทะเล
จุก
แล้วก็ไข่แดงเค็ม
ไม่ใช่น้อยนะครับ
เมนูนี้สามร้อยบาทจ้า นี่เลยจ้ะ เราจะปรุงน้ำยำเพิ่มไปนิดนึง กลัวไม่จุใจ มันเยอะ เนี่ยจ้ะ ให้เดินตามใช่ไหม นี่เลยค่ะ
ไหนโชว์หน่อยสิ
สามร้อยบาทก็ได้จัดจุกแล้วเนี่ย เอาไปโพสต์ในเฟซพี่ด้วยนะ เนี่ยชื่อนี้เหมือนกันแต่ใช้เลขเจ็ดนะเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากแท็กเข้ามาเดี๋ยวพี่หนึ่งรับเป็นเพื่อน เมนูต่อไปนะจ๊ะ ไม่ลาเปรี้ยวน้อย
เก้าร้อยแปด
เผ็ด เผ็ดเยอะๆ
เก้าร้อยแปด
<laughs> คิดว่าเผ็ดเยอะๆของหนูอะไรจ๊ะลูก <laughs> ยังมาไม่ถึงยังไม่คนช่วยสั่งอ่ะมาเลือกตรงนี้ก็ได้เนี่ยหนูมาดูอันนี้ก่อน
สวัสดีเอฟซีทุกคนนะคะวันนี้
ดูสิเดี๋ยวซ้ำกันใช่ไหม
ก็อยู่กันที่ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะ ไม่ตามยำก็แซ่บนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นยำอะไรคะเนี่ยกุ้งสดนะคะ
กุ้งสดผลไม้รวมไง top สิบ top สิบ top ไม่ top ไม่รู้ แต่นางเลือกผลไม้ <laughs> เขาเอาองุ่นจ้า
นางเอกของ นางเอกของที่ร้านนี้ก็คือหมึกไข่ยำแซ่บ
ใช่
นางรองก็จะเป็นยำผลไม้นะคะ
ผลไม้ต้องวงเล็บกุ้งสดด้วยนะ
เอากุ้งสดนี่เป็นนางนางรองใช่ไหม
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะยำไหมคะ จ้ะสักครู่นะคะ
เอาแต่องุ่นสีม่วงนะ
คิดเมน อันนี้อร่อยนะเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละเอานั่นแหละ
ไอ้สีดำอ่ะ
เอามีเอาก็เอาใส่สีเอาไม่เอาสีเขียวอ่ะ
โอเคทำไมอ่ะรังเกียจสีเขียวเหรอ <laughs> แล้วแอปเปิลอ่ะเอาเอาสองสีได้นะ
ได้
โอเค อืมทำไมปลั๊กมันไม่ติด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดู นี่หนึ่ง
ไม่มีไม่มี นี่อันนี้แอปเปิลสองสีแล้วก็องุ่นข้าวโพดแค่นั้นนะคะ ลูกค้า request มาเลยระบุมาว่าต้องประมาณนี้
อืม
ไม่ใช่ไม่กินนะคือไม่ชอบ <laughs> เอ๊ยยังไง
วันนี้ใส่หัวหอมไปด้วยหน่อยหนึ่ง
อืม วันนี้อยากหอม
ใช่อยาก
<laughs> เพิ่มข้าวโพดให้อีกหน่อยนึง เผ็ดกลางๆ ที่หนึ่งเพิ่มหวานให้แต่ไม่ลดเปรี้ยวเราก็จะตัดไปเลย นี่เลยค่ะแปดสิบบาทค่ะเมนูนี้ โอ้ย
เมนูนี้แปดสิบบาทค่ะทุกคน
นี่เลยค่ะ
ใส่หัวหอมไปด้วยนะ
นี่เลยค่ะ
โรยหัวหอมนิด
ลูกค้าขอ request แต่มันก็ดูน่ากินไปอีกแบบเนาะ
ๆใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
มันอร่อยเลยแหละ
มันอร่อยเลยแหละ <laughs> คือคนชอบไงถ้าบางคนเขาไม่ชอบเขาก็จะไม่ใส่เลยหัว
ใช่ ก็เลือกแซ่บได้ตามปากนะคะทุกคน
ใช่ ตามใจ
ตามใจลูกค้า
ร้อยบาทลูกสาว แปดสิบบาทเหมือนเดิม อ่า แล้วก็ของหนู จ้ะ กุ้งสดปลาร้าข้าวโพดนะ แกงดา เอาร้อยยี่สิบหรือครึ่งตัว กุ้งสดไข่แครง ลูกค้าบอกอะไรนะข้าวโพดใช่ไหม ลืมไม่ได้จำไม่ได้ถามไม่หมด
<laughs>
นี่เราเปลี่ยนผงฝาจัดให้ดูสวยเลย ไปค้นของเก่าๆมาใช้นะคะหม้อนี่ก็ มันยำไม่ถนัดกับหม้ออันนั้น ก็ยังไปค้นอันเก่าๆมาใช้ก่อน
หม้อศักดิ์สิทธิ์มาแล้วค่ะทุกคน
<laughs> อันนี้ขังนะของเก่าเดี๋ยวศุกร์เสาร์จะไปหาใหม่มันเป็นช่วงตรงนี้ไงคะเนี่ยมันจะหักนะ
อืม
พอเราก็นั่นก็ต้องคอยจับไว้นิดนึง
มันเอาไป
กุ้งกุ้งสดหอยแครงนี่ใส่ข้าวโพดมะม่วงจ๊ะหรือไหลบัวข้าวโพด ไหลบัวก็อร่อยนะอุ้ย <laughs> เอาไหมเอาไหมใส่ไหลบัวไหมกับข้าวโพดเนาะเอาโอเค
มันเอาไปออกไม่ได้เหรอแม่
คือมันต้องบักกีแต่ทีนี้พอบักกีไปแล้วอ่ะมันห่อไม่ได้ให้เขาดูแล้ว
อืม
มันไม่เป็นเนื้อเดียวกัน เผ็ดกลาง มีรูปที่ใบว่าหลุดนะคือโหว่เลยนะตรงเนี้ย แผ่นสังกะสีหลุดไปเลย
งั้นต้นโบ
แบบเวลานั่นๆแล้วไอ้นี่ไง มันโดนแดดช้ำเลย หลบไม่ได้หลบแดดอันนี้ข้าวโพดไหลบัวกุ้งสดหอยแครงจ้ะ
อันนี้ที่เห็นเป็นสีนี้เขาโดนแดดนะคะทุกคน
ใช่
ไม่ใช่ช้ำหรือว่าอะไร
จะเอาตัวความใหญ่ความหนาบังไว้ให้แล้วแต่บังไม่หมด นี่ค่ะ
อันนี้กุ้งสดหอยแครงข้าวโพดไหลบัวนะคะ
โคตรหวานหวานสีมันน่ากินจังเลย แล้วส่วนเอ่อไข่แมงดานะคะข้าวโพดมะม่วงเหรอคะ จ้ะจ้ะ นี่เลยฉ่ำๆกุ้งสดหอยแครงค่ะ
กระปุกนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ร้อยเดียว
อ๋อร้อยเดียวขอโทษนะคะทุกคน
จำผิดเมนูไปจำสลับกับไอ้นี่แน่เลยไข่แมงดา
สลับสลับ
แล้วก็
เมนูต่อไปก็จะเป็นไข่แมงดาครึ่งตัวร้อยแปดสิบนะคะ
ไข่แมงดา จากปลาร้าไหม ไม่ร้านะอันนี้เกล็ดกลางเหมือนเดิม
อันนี้เป็นข้าวโพดมะม่วงนะคะ
ใช่ค่ะ โคตรม่วง โอ้โหฝักมันไม่ค่อยใหญ่จะหาแบบใส่ให้เต็มๆไปเลยฝักหนึ่งจ้ะอันนี้เลยนะคะนี่สีสัน ก็เดี๋ยวเราโรยด้วยมะม่วง
โรยด้วยมะม่วงข้างบนแล้วก็ตามด้วยไข่ปูเอ้ยไข่แมงดานะคะ
แล้วก็ใส่ไข่แมงดา <laughs>
รวนมากวันนี้
โดนเม็ดไหนมาพอ <laughs> ง่วงนอนใช่ไหมอดนอนใช่ไหมวันเนี้ย
ใช่ นอนดึกแม่
นอนน้อยแต่นอนนะ
<laughs> นี่ทุกคน
สามไข่ก็ได้นะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
<laughs> เริ่มยั่วยุไปเรื่อย
เยอะมาก
<laughs> ยืนนานๆเดี๋ยวได้เมนูเพิ่ม อันนี้เลยไข่แมงดาค่ะ
นี
อันนี้ร้อยแปดสิบครึ่งตัวจ้ะจัดจุกไปเลย
่ ต้นทุนมาก็แพงอยู่นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ไข่แมงดา
เทียบเทียบเท่าก็พอตัวแหละ อ่า เป็นสองร้อยแปดสิบค่ะ เราใส่พริกเลยนะ
ข้าวโพดมะม่วง
กุ้งสดข้าวโพดมะม่วง
เผ็ดจี๊ดจี๊ด
ขอมีดช่วยแล้วกันเนาะมันแกะยากเนื้อมันสด
เดี๋ยวทิ่มเล็บอีก
อืมเดี๋ยวเหมือนคราวที่แล้วกว่าจะหาย ทรมาน นี่เลยค่ะ วันนี้ขายหมดเร็วแล้วค่ะน้องซัน
ทำมาตั้งแต่เที่ยงค่ะ
อืม ว่ามาเร็ว
ลูกค้าสั่งไป
อยากกลับไปนอนใช่ไหม
ลูกค้าสั่งไปทำบุญด้วยแหละ
อืมดีจังเอาใช่มาจากไหนคะ เมนูเดียวนะคะมีอะไรเพิ่มไหม หรือจะใส่ในเมนูเดียวกันเลยก็ได้นะคะ เพิ่มไปนะ เผ็ดจี๊ดเดียว <laughs> เพิ่มหวานนะคะ
ไม่รู้ว่าซีดเป็นยังไงใช่ไหม
<laughs> อันนี้ซีดอันนี้ซีดแบบเบาๆใช่ไหมคะ
ซีดแบบ นี้พอ
<laughs> ไม่อยากทานไปน้ำตาไหลไป <laughs> สวัสดีค่ะด้านหลังวันนี้อะไรจ๊ะ ข้าวโพดกุ้ง จ้า จ้า เดี๋ยวขอใส่มะม่วงหน่อยหมดแล้วลืมเลย ที่ขูดอยู่ไหน นี่ได้ เดี๋ยวถามอีกทีนะลืม <laughs> เอาเลย จะไปขูดบ้างที่บ้านใช่ไหม <laughs> ทำท่าซ้อมมือจะไปขูดบ้างที่บ้านใช่ไหม
นี่กุ้งสดไข่แมงดา
ว้า
โอ้ย
ร้อยห้าสิบบาทจ้านี่เลย
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะทุกคนก็เท่ากับว่าไข่แมงดาร้อยยี่ กุ้งสดอีกสามสิบบาทเองทุกคน
<laughs>
<laughs> ราคาถูกถูกถูกนะคะทุกคน
จ้า เราเอามารวมเป็นเมนูเดียวกันจ้ะ
ใช่
แต่ถ้าไข่แมงดาแบบชุดเดียวเราก็จะเพิ่มให้นิดนึง
อ๋อ
ช้อนไหมคะ นั่งแอบๆนะคะเดี๋ยวเทศกิจเห็น <laughs> อยากจะบอกว่าห้ามนั่งแต่ เดี๋ยวเทศกิจเห็นแอบๆ <laughs> ขอบคุณค่ะว่ามาค่ะเมนู กุ้งสดเหรอหรือกุ้งสุก จ้าให้เด็กไม่เผ็ด จ้าก้นหม้อเลยนะ
เป็นข้าวโพดกุ้งสุกนะคะของแบบเด็กๆนะคะทุกคน
กุ้งสุก
พริกติดกระมัง
<laughs> หม้อหม้อ
หม้อเออหม้อยำนะคะ
แหมติดกะละมังมาจากไหนคะ
<laughs>
บ้านเราใช้หม้อนะไม่ใช้กะละมัง นี่เลยค่ะ กับกุ้งสดอันนี้มันสดเนาะเวลานึ่งแล้วมันติดเปลือก แกะยาก อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ยำไหมคะ อันนี้เผ็ดนิดเดียวข้าวโพดนะจ๊ะไม่ต้อง
วันนี้มองคนพลุก
<laughs> ไม่ต้องใส่พริกเลยเกือบไปแล้ว
วันนี้มองคนพลุกพล่านกว่าเมื่อวานเนาะ
ใช่เมื่อวานคนไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มันเมื่อวานก็ ช่วงช่วงประมาณนี้แหละเหมือนกันก็พอได้คนอยู่นะ จ้า รับอะไรดีคะ ดูไอ้นี้ก่อนก็ได้ค่ะ ปูอะไรจ๊ะ
ปูจืด
จืดอันนี้เผ็ดไหมคะเผ็ดได้ปกติปลาร้าไหมคะ ได้จัดไป เมนูนี้
แปดสิบบาทค่ะ
เท่าไหร่คะนี่ไง แคชเชียร์ประจำร้าน
อืม
<laughs> วันไหนยุ่งๆนะจะให้เธอเอาขากล้องตั้งได้ก็ได้ไปแล้วเธอก็มาเป็นผู้ช่วย <laughs> แล้วก็ปูจืดปลาร้า
ต่อไปเป็นยำปูจืดปลาร้านะคะทุกคน
ใส่อะไรมะม่วง หรือผสม มีไหลบัวด้วยนะอร่อยนะ หรืออะไรบัวอย่างเดียวก็ได้นะโอเค
ปูจืดไหลบัวหกสิบบาทค่ะทุกคน
<laughs> อยากให้ชิม ปลาร้าเผ็ดได้ ปูดองนะคะปลาร้านัวๆนี่เลย นี่เลยค่ะ แล้วเราก็จับไหลบัวให้แน่นๆ โอ้โห ยาวมากอะ มันโดนแดดเนี่ยช้ำต้องตัดทิ้งอืม เลยค่ะ ใส่บัวอ่อนๆตรงไหนที่มันช้ำเราก็ตัดทิ้งไปเลย เอฟ ซี ท่านใดที่จะสั่งหิ้วยำสั่งกับคุณนุชได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะรีบๆสั่งนะคะคุณนุชจะได้รีบๆมานะคะ
<laughs> รีบมาจะได้ทานเร็วขึ้น สั่งเร็วสรุปเร็วได้เร็วค่ะ
ใช่ค่ะทุกคน
เพราะตอนนี้ไม่รู้สึกว่ามันแบบส่งได้ง่ายขึ้นนะคะขนส่งขนส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบทำให้เราเร็วขึ้น
ยำถึงมือปลอดภัยนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวการโกงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ใช่ใช่ของคุณนุชส่ง
ชัวร์
ชัวร์และสดชัวร์
กับหมึกใส่ข้าวโพด
กุ้งสุกหมึก
ฮะ
กุ้งสุกหรือกุ้งสด จากกับหมึกไข่นะคะ จ้ะ ไหลบัวก็ได้นะ
แล้วก็ยำปูม้า
โอเคกุ้งอ่ากุ้งสุกอันนี้กับอันนี้ อ่ากุ้งสดอันนี้
ใช่
แล้วก็ข้าวโพดจ้ะแล้วก็ไหลบัวปูม้าโอเค นี่เลยค่ะ ใส่มะเขือเพิ่มรสชาตินิดนึง
ใส่มะเขือเทศราชินี
นี่ค่ะราชินี
ต้องราชินีค่ะร้านนี้
จ้า ไม่ใช่ราชานะราชินี
<laughs>
<laughs> หกสิบบาทจะมีนี่นี่
ถ้าไปถ้าเป็นราชานี่ต้องร้านอื่นไม่ใช่ร้านนี้นะคะทุกคน
นี่ค่ะ เป็นทั้งหมดสิบหกสิบบาทจ้ะหกสิบบาทกับแปดสิบบาทร้อยสี่สิบบาทจ้ะ
นี่อันนี้หกสิบบาทนะคะ
ช้อนไหมคะ
ติดบอกว่าเมื่อกี้
ติดนะดูแล้ว
ลืม
ติดก็ต้องเอา เดี๋ยวก็ตัดเอา
ติดต้องเอาไอ้นี่แปะมัวมัว
แปะมุม แล้วก็ ปลาร้าไหมคะ อันแรกไม่เอาปูม้าปลาร้าได้ โอเค
มันเท่าไหร่นะร้อยสี่ใช่ไหม
ร้อยสี่สิบหนูทอดผิดเหรอ หนูโกง <laughs> ขอบคุณค่ะหนูโกงก็ที กุ้งสด อันนี้ใส่ข้าวโพด
ติดจริงๆด้วย
พี่นิกมาเล่นกับน้องเลยนะบอกดิ ไปว่าเลยระวังล้มนะ
ของเปิ้ลติดไหม
เออพี่ไปบอกว่า มาเล่นกับน้องเลยนะ
เดี๋ยวไปตัดมา
เมื่อกี้อย่างนู้นก็เจอนู่น
อืม
ต่อไปเป็น
กุ้งสดหมึกไข่ค่ะ
กุ้งสดหมึกไข่นะคะ
ไปเลยไปบอกพี่นิกเลยมาเล่นกับน้องเลยนะ
กุ้งสดแบบตัวมันใสมากอ่ะ นี่ดูดิ ให้ เอฟ ซี ดูเลยว่าตัวใสมาก
หมดทั้งร้าน
ยกเว้นแม่ค้า
นั่นแหละประเด็น
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าจะแบบกลิ่นเปรี้ยวๆนิดนึง
ข้าวโพดกุ้งสดแป๊บนึงนะ
นี่ขนาดนึ่งแล้วยังไม่ตายยังกระเด็นอีก
อุ้ย
<laughs>
อึ๊บอืมคิดว่าเอาไม่ออกแล้ว นี่เลยจ้ะ จัดแน่นจัด ชงไป เผ็ด เผ็ดกลางไม่ล้า นี่เลยค่ะ กุ้งสดหมึกไข่ จัดแน่นกับหมึกไข่เลยนะคะ ไข่ทะลักทะลวง อันนี้เมนูนี้ ร้อยห้าสิบบาทจ้า
เห็นไหม เดาในใจถูกด้วยร้อยห้าสิบ
<laughs> ถ้าหมึกใหญ่กว่านี้จะร้อยเจ็ดร้อยห้าร้อยหกอะไรก็ว่าไป
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
แล้วก็ปลาร้า เอาร้อยร้อยห้าสิบครับ ร้อยเดียวนะ
อันนี้ปูม้านะคะยำปูม้าหนึ่งร้อยบาทปูม้าไหลบัว
อันนี้จะเป็นเบอร์เล็กเราให้สองตัวไปเลยแต่สดนะคะ ก็ไม่เล็กหรอกเนาะ
รับประกันความสดชัวร์
ใช่ค่ะก็ไซส์ประมาณแปดเก้าตัวโล <laughs> งานมันทิ่มอ่ะ ทำศัลยกรรมปูก่อนนะคะ
ตัดเล็บปู
เดี๋ยวมันไม่มันกินยากไงเอาไปก็ไม่ได้กินอยู่ดีนะไอ้ขาไปเล็กๆอ่ะ เกะกะเวลาทานด้วย
ทิ่ม ถ้าเป็นถุงก็จะทิ่มถุงขาดเลยแหละ
ใช่ใช่มันจิ้มถุงขาด นี่เลยค่ะ เผ็ดกลางเหมือนกันนะ มานิดนึง ไม่เอาเค็มใช่ไหม โอเค จะได้บอกถูก อันนี้หลายตัว ไม่ใช่หมดนะเรามีซ่อนไว้เดี๋ยวก่อน <laughs>
มีซ่อนอีกนะ
ไม่ต้องหลบแดดนะแดดมันแรงวันนี้อากาศร้อนมากขายมาตอนกลางวันไม่ร้อนหรอเปรี้ยงเลยนะตรงนั้นอ่ะ
สุดๆอ่ะ
ดูสิขาวไปหมดแล้ว
ขาวหรือเขียว
<laughs> นี่ไงยาวไหม
อุ้ยอันนี้ขาวอวบอ่ะ
อ๋อ นี่เลยค่ะ
ขาวอวบเต็งตึง
<laughs> ดังกรวบกรวบเลยนะ สดไม่สดไม่รู้แต่กรวบไว้ก่อน
อย่ากลัวไปฟันหักนะ
<laughs> อันไม่ได้กัดไหลบัวแล้วล่ะ <laughs>
นี่เมนูนี้หนึ่งร้อยบาทเองค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ปูตัวไซส์แบบกลางๆนะคะสองตัว
ใช่ แต่ถ้าเป็นเบอร์จัมโบ้ก็มีร้อยยี่สิบกับร้อยแล้วแต่ไซส์ นี่เลย หนึ่งร้อยบาทกับปูม้าไหลบัวจ้ะ
นี่
เป็นสองร้อยห้าสิบค่ะ
สั่งไว้ได้
ได้ค่ะรบกวนจดให้นิดนึงนะคะใส่ปลาร้าเผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกด้วยนะคะ
กุ้งสุกกับหอยแครงได้ไหมคะ
ได้ค่ะขอให้สั่งอย่างเดียวได้หมด
จ้ะ
<laughs> เพราะบางทีหนูไม่ได้มีโรงอ่ะพี่สั่ง มาดูข้างๆก่อนก็ได้ค่ะเผื่อจะได้สั่งอยากเผื่อมีเมนูเพิ่ม
ค่ะ
จ้าขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้านะจ้าสวัสดีค่ะ